สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมีทางออกให้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่สูญเสียความมั่นใจและยากที่จะเรียกความมั่นใจนั้นกลับคืนมาได้วันนี้นวัตกรรมจากประเทศเกาหลีมาถึงเมืองไทยแล้วค่ะด้วย omarsharif Hair Spray ที่จะเรียกความมั่นใจคุณกลับมาจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำได้อย่างไรถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพบผู้เชี่ยวชาญของเรากันเลยดีกว่าค่ะคุณพิมพันธ์เจริญแสนค่ะสวัสดีค่ะคุณพิมพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยคิดค้นมาได้ยังไงคะรู้สึกว่า Amazing มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าประเทศเกาหลีเป็นประเทศซึ่งเป็นประเทศชั้นนำในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ และพี่ขอกล่าวถึงเรื่องของบริษัทพี่แล้วกันนะคะ ว่าบริษัทพี่เป็นบริษัทเกี่ยวกับยา บริษัทดวงชองฟาร์มเกี่ยวกับยา และทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องผมมาตลอดนะประมาณ ห้าสิบสอง ปีมาแล้วนะคะ เอ่อ เมื่อปีกลายนะคะ เป็นเทรนด์ผมมาแรงมากทีนี้
ค่ะ
เอ่อ คงไม่ปฏิเสธว่ามีสถาบันปลูกผมอะไรเยอะแยะนะคะ แล้วผมเนี่ยทุกคนอยากทำทรงโน้นทรงนี้ทำสีนั้นสีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าทำไม่ได้ดังใจ ถ้าเกิดคนที่มีผมสามารถทำทรงอื่นได้ แต่ถ้าคนไม่มีผมล่ะคะ จะทำยังไงใช่ไหมคะก็เลย
อืม
เอ่อ เป็นโจทย์หนึ่งที่ทำให้เราช่วยกันคิดค้นขึ้นมานะคะ ทางบริษัทเราก็คิดค้นขึ้นมาว่าจะช่วยคนที่ไม่มีผมที่อยากทำผมให้ดูดีได้อย่างไร เพื่อเพิ่ม เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าใช่ไหมคะ
แล้วส่วนประกอบสำคัญของ omarsharif Hair Spray คืออะไรคะ
ส่วนประกอบสำคัญของมัน เนื่องจากว่าพี่บอกแล้วว่าบริษัทของเราค่อนข้างมุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะ เราจึงใช้ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ คือทำมาจากผงถ่านของไม้ไผ่อะค่ะ ผงถ่านไม้ไผ่ ซึ่งมีอนุมูลของมันเนี่ยสีดำๆ ผงถ่านสีดำๆเนี่ยเล็กมาก เล็กกว่าของยี่ห้ออื่นๆประมาณสักสิบเท่า เพราะว่าถ้ามันไม่เล็กเนี่ยเวลาฉีดมันจะหนามากใช่ไหมคะ แต่อันนี้ผงถ่านที่มันเล็กๆเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะ เพราะมัน มันเล็กมากใช่ไหมคะ อนุมูลมันเล็กมาก ดูเป็นธรรมชาติค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือบริษัทเราเนี่ยจดสิทธิบัตรในเรื่องของ สินค้าประเภทนี้ชนิดนี้นะคะ คือ omarsharif Hair Spray เรียบร้อยแล้วค่ะ
วิธีใช้อะค่ะ
โอ้โห วิธีใช้ง่ายมากค่ะขั้นตอนเดียว
ค่ะ
เมื่อก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะคะ พยายามหวีผม เซ็ตผมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ใช้เหมือนสเปรย์ทั่วไป ก็ฉีดลงไปในส่วนที่ผมเราบางนะคะ
ค่ะ
ฉีดประมาณสัก สามสิบ วินาที ฉีดให้มันดูโปรยๆนะคะ ฉีดได้ด้วยตัวเอง ภายในสามสิบ
อืม
วินาทีเรียบร้อยค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะเรามีอาสาสมัครมาด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันให้เห็นจะๆไปเลยดีกว่าดีไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับพี่ท่านนี้ดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ท่านนี้เนี่ยนะคะก็ผมสั้นด้วยนะคะ สั้นแล้วก็มีผมบางส่วนนี้มาก แล้วก็มีผมขาวด้วย แต่ว่าโอมาชาลิฟช่วยได้ค่ะ
ค่ะอ่างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
นะคะ ลองดูนะคะขั้นตอนพี่ไม่ยุ่งยากเลย
ค่ะ
เพราะว่าพี่ไม่ต้องเซ็ตผมอะไรมากมาย เพราะผมมันเป็นทรงอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็เริ่มด้วยการเขย่านะคะ เขย่าสเปรย์นะคะ แล้วก็ฉีดพ่นไปในบริเวณที่เราต้องการปกปิดนะคะ
ค่ะ
หรือเพิ่มเปลี่ยนสีผมตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ง่ายๆ
เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวลองดูก็ได้ค่ะ ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ พอใจแค่ไหนคะ
ดูดีนะครับทำให้ทำทำให้ผมดำ ดำขึ้นแล้วก็จากที่เคยบางแล้วก็ขาว ดูแล้วมีเสน่ห์ขึ้น เนี่ยกลับบ้านเนี่ยสงสัยแฟนต้องคิดว่าคนละคนแน่เลย
โอมาชาลิฟ Hair Spray ผลิตภัณฑ์ที่ปลูกผมได้เป็นธรรมชาติ ภายในเวลาไม่กี่นาที คืนความหนุ่ม ความสาว และให้ความมั่นใจกับคุณเต็มร้อย โอมาชาลิฟ Hair Spray ผลิตจากผงถ่านไม้ไผ่ธรรมชาติ ซึ่งมีอณูเล็กและละเอียดที่สุด ดังนั้นจึงสามารถป้องกันรังสี ยู วี จากแสงอาทิตย์ โอมาชาลิฟ Hair Spray สามารถป้องกันเหงื่อและป้องกันฝนได้ และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบริเวณศีรษะได้เป็นอย่างดี